หนึ่งเป็นไงบ้างได้ลอง R6 ความรู้สึก
ก็สำหรับต่อว่าเราขับในเมืองเนี่ย R6 มันพอมากกว่า
อ่า
คือมันได้ใช้ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ได้เต็มที่นะเพราะว่าตัวพันเนี่ย ขับในกรุงเทพแล้วมันไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพนะเพราะด้วยมันรถมันเยอะนะฮะแต่ว่า
อ่า
R6 เนี่ย มันได้ใช้รอบสูง นะมันขับมันกว่าถ้าต่อว่าขับมันแล้วก็ ถามว่าตอบโจทย์นะถ้าคนที่แบบว่าชอบแบบ ขับที่แบบ เขาเรียกอะไรลากรอบหน่อย
อ่า
ขับลากรอบเนี่ยขับมัน
เมื่อกี้ได้ลากรอบไหม
ลากรอบ
ถึงได้ถึง redline บ้างปะ
ไม่ถึงเพราะว่ามันจังหวะที่เราขับมันมีรถด้วย
ไม่ถึง อ่าอ่า
รถมันเลยลากไม่ถึงแต่ว่า ถามว่าตอนที่รอบสูงๆเนี่ยมันตึงมือมาก
อ่า
เพราะว่าต่อลองยกแล้วพอเติมไปหน่อยโอ้มันตึงมา
เหมือน อ่า มันก็มาอยู่ใช่ไหม
มือแต่ว่า ใช่แต่ด้วยความมันเป็นคันเร่งสาย คันเร่งสายมันจะมีจังหวะช่วงฟรีหน่อย
รอรอ
หน่อยนึง
อ่าอ่า
นะมันไม่เหมือนกับไฟฟ้าไฟฟ้ามันจะไวกว่า
ใช่ใช่แล้วก็
แล้ว
quickshifter เป็นไงบ้าง
quick shifter มันก็
smooth ไหม
smooth นะมันก็ smooth แต่ต่อว่านะมัน ถ้าได้ดาวมาด้วยเนี่ยจะขับมันแจ่มเลย
แจ่มเลยนะเออ
<laughs> เพราะว่าต่อก็ชินกับ S1000 แล้วนะมันก็จะดาวได้สบายนะครับแล้วก็
อ่า
ส่วนการ handling ต่อว่ามันคุมรถง่าย
อ่า
ด้วยที่แบบว่ามัน ตอนแรกต่อคิดว่ามันจะหนักนะหน้ามันจะหนักแต่ว่ามันก็เบาใช้ได้อยู่มันก็แบบ
อืม
ขับมันอะแล้วเวลาซอกแซกอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่
พลิกรถง่ายไหมจังหวะการพลิกเออ
พลิกง่ายพลิกง่ายพลิกง่าย
แล้วมันเบานะ
เบาเบากว่า
ใช่
S1000
ใช่ใช่
ด้วยนะ ก็
แล้วการหมอบอะไรพวกเนี้ยอะไรหมอบกว่าต่อรู้สึกว่าอะไรหมอบกว่า
การ
หมอบกว่า
R6 หมอบกว่า
อ่า
นะครับด้วยว่ามัน รู้สึกว่าแฮนด์มันจะต่ำกว่าด้วยใช่ครับ
ใช่ไหม พอเบาะนั่งมาสูงแล้วให้มันต่ำอะนะทำให้เราโน้มเยอะ
ใช่ใช่มันจะ รู้สึกว่ากดๆหน่อย
ใช่ใช่
คือถ้าขับจนต่อว่ามัน R6 มันหมอบกว่าอยู่แล้ว
อืม
นะแต่ว่าความมันนะความมัน จากคนที่ขับตัวพันแล้วมาขับตัว600
อ่า
600มัน
จริงเหรออ๋อเหรออ๋อ
มัน มันมันมัน
เออเออ
คือถามว่าติดใจไหมแต่ก็ติดใจนะเพราะว่า
เออ
มันจังหวะที่แบบว่า รอบสูงรอบสูงแล้วมันนะถ้าแบบตอนเนี้ยขับธรรมดาแต่ว่ามัน ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
ใช่ใช่จริง
มันแล้วก็มันขึ้นถามว่ามันขึ้นช้าไหมขึ้นต่อถ้าต่อว่าขึ้นช้า
อ่า
แต่ถ้ารอบสูงไปแล้วเนี่ยมันโหมันตอบโจทย์อะมันขับมันมากนะครับผม
มาเลย อ่า
ก็
โอเค
นะถ้าใครกำลังมองหา R6 นะ R6 เนี่ย ก็หามาขับนะมันนะมัน
อ่า
ตอบโจทย์ดี
อันนี้คือจากคนที่ขับตัวพันมาแล้วนะครับก็ได้มาขับ
ใช่
R6 ก็คิดว่า R6 ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แบบอะไรไม่แย่นะก็ดีนะ
ไม่แย่นะไม่แย่
ก็
ขับสนุก
วันนี้ก็ขอบคุณน้องต่อที่ให้ลอง S1000 ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปฝากตามช่อง
ครับ T&Traider นะครับผม
โอเคครับผม เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ครับ